คุณเคยคิดไหม ว่าวันหนึ่งงานพิธีธรรมดา หรืออาหารที่เรากินอยู่ทุกวัน อาจเป็นสัญญาณลางร้าย ที่จะดึงบางอย่างมาหาคุณโดยที่ไม่รู้ตัว ชายชราคนหนึ่งคิดว่าแค่หลีกเลี่ยง3 งาน 3 มื้อก็พอ แต่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รอเขาอยู่ มันไม่ได้ต้องการให้เขาหลบ แต่มันกำลังตามหาเขา และคืนนี้ เขาจะได้รู้ว่าเหตุผลที่ห้ามไป อาจไม่ใช่เพื่อความปลอดภัยของเขา แต่เป็นความปลอดภัยจากมัน เมื่อยามเช้าหมอกจางคลุ ลมอ่อนพัดแผ่วกระทอ แสงแดดสาดลอดเงาไม้ ชายชราก้าวเดินช้า ไม้เท้ากระแทกพื้นเบ หัวใจเต้นรัวอย่างพิ เขาคิดถึง3 งานพิธีที่ลือ งานศพที่กลิ่นทูปอบอะ งานบวชที่ผู้คนเบียดซะ งานแต่งที่เสียงเพลงดังจะ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าร่า เหมือนบางสิ่งกำลังจ้า บีบคั้นกลางอกจนหาเอ เขาหยุดหายใจสั้น เหงื่อผุดขึ้นตามขม ภาพรอบตัวเริ่มมวน แต่ทันใดนั้นกลิ่นอาหารมื้อเยะ ต้มยำที่เผ็ดจะ แกงกะทิที่มันเล ข้าวเหนียวที่เหนอะหนะ เพียงแค่คิดถึงสามมื้ออาหารที่ไม่ควรกิ กระเพาะเขาก็บิดเกร คลื่นไส้ตีขึ้นจากท้อ ทำให้ก้าวขาแทบไหม้ ลมพัดแรงขึ้นจนเสียงใบไม้สั่ง เงาต้นไม้โยกคล้ายจะยี่ พื้นดินใต้เท้ารู้สึกนุ เหมือนกำลังจะทอน เขาเหลือบตาขึ้นเห็นเงาเคลื่อนไหวงุ เหมือนคนจำนวนมากกำลังเชิญชะ ดึงเขาเข้าสู่งา และอาหารมื้อที่ทำให้ท้อ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นค่า ลมหายใจร้อนเผาแต่ใบหัก โลกทั้งใบเหมือนบีบแคบเข จนเขาต้องก้มหน้าลงแทบจะคุ หัวใจเต้นแรงดังก้องหะ และในชั่วขณะนั้นเองเขาได้กลิ่นประหะ กลิ่นที่ไม่เคยเจอมาแต่มันแรงจ้ะ จนทำให้เขาชะงักนี่ กลิ่นนั้นลอยวนรอบปละ แทรกซึมเข้าโพรงจมูก เหมือนจะดึงสติทั้งหมดให้หะ จนขาเริ่มสั่นระริ เงารอบตัวค่อยๆขยับเข คล้ายจะรวมตัวเป็นรู เส้นผมยาวรุ่ยร่าไหลลงจากสอ เสียงหายใจแผ่วพร่าคลานมาไกล ชายชราพยายามหันหนีแต่ลำคอแข เสียงร้องติดอยู่แค่ปลายลิ้ หัวใจเต้นถี่รัวจนรู้สึกเหมือนกำลังจะ ทุกย่างก้าวหนักรามีมือมืดกดทา ทันใดนั้นอากาศรอบตัวเยะ เย็นจนผิวหนังย่นเก ลมหายใจออกมาเป็นไอค่ะ และในเงามืดเบื้องหน้ามีบางสิ่งขยับพลิ ดวงตาคู่หนึ่งลุกเรือ จ้องนิ่งมาทางเขาไม่กระ ลึกและว่างเปล่าจนรู้สึกเหมือนถูกดูดละ เขาก้าวถอยหลังแต่พื้นใต้เท้าเหมือนจะลี่ เสียงบางอย่างดังแผ่วๆจากในค่ำไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่เป็นเสียงคล้ายคำเชิญชวนยืดยา ชายชรากัดฟันพยายามหันกลับ แต่ร่างกลับไม่ขยับตามไม่ แขนขาหนักเหมือนถูกดึงให้อยู่กะ กลิ่นประหลาดเข้มข้นขึ้นเรื่อ เหมือนจะลอยตรงเข้าปากลำคอโดยไม่ให้ต่อต้า ลมหายใจเขาสะดุดค่ะ ช่องอกบีบรัดแน่นจนแทบขยัด ดวงตาเริ่มพร่าเหมือนม่านหมอกปกคลุ เงานั้นขยับเข้ามาไกล ปลายเส้นผมเย็นเฉียบลากผ่านปลายแอร์ ทำเอาผิวหนังเขาลุกชะ เสียงกระซิบกลับมาดังชัด แผ่วแต่ม้วนนวลรอบติ เหมือนจะเลื้อยเข้าในรูหูให้ฟังคำที่ไม่ควรใน ทุกถ้อยคำเหมือนกรีดผ่านสติเขาจนเจือ ชายชราขยับนิ้วมือเคร พยายามดันตัวหนีแต่แรงกลับหัก เหมือนมีมือใสๆปรากฏขึ้นรั้งข้อมือเอ เย็นเยียบจนกระดูกด้านในสั่ง เงารอบตัวเริ่มเข้ามาเสีย อบล้อมเหมือนฝูงคนในงานพิธีที่เขาไม่ควรเด กลิ่นธูป กลิ่นของมันเลี่ย กลิ่นเปรี้ยวคาวคล้ายของกินที่เขาไม่ควรกิ ทั้งหมดปะปนกันจนเขาแทบกละ ดวงตาคู่เรืองแสงตรงหน้าโน้มมน ชิดเข้าจนเขารู้สึกได้ถึงลมหายใจเยะ เย็นจนเหมือนน้ำแข็งแต่ผิว สั่นสะท้านจนคอแข็งพูดไม่ หัวใจเต้นแรงจวนระเบิด ชั่วขณะหนึ่งเขารู้สึกว่ามีบางอย่างคล้ายเรีย แตะลงที่ไหล่เบ หนักแน่น เหมือนจะกดตัวเขาลงสู่ความมืดที่รออยู่ค่า น้ำหนักนั้นกดลึกขึ้นเรื่อ เหมือนกระดูกไหล่จะถูกบิด ความเย็นแล่นวาบจากปลายไหล่ลงสู่กระดูกสัตว์ จนหลังเขาโก่งด้วยแรงสะท้อ ลมหายใจรอบตัวเริ่มหมุนคะ คล้ายถูกสูบออกไปจากอากา ทิ้งเพียงความเงียบที่หนาแน่นจนหูอือ ชายชราพยายามกลืนน้ำละ แต่ลำคอแห้งผากเหมือนทอน เสียงกลืนแผ่วเบาแล่นสะท้อนในอากาศ ทำให้ยิ่งตระหนักว่าร่างกายกำลังอ่อ ดวงตาเรืองแสงตรงหน้าเลื่อนไปช้า ช้า เหมือนกำลังเพ่งตรวจจะ คอยอ่านความกลัด ที่ไหลออกมาจากแววตาเขาทีละนะ ปลายเส้นผมนั้นแต่แก้มเขาแผ่วเบ เย็นจัดจนเหมือนจะฟัน ผิวแก้มหดเกร็งจนชาไร้ควา แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น คม สั้น เหมือนเล็บขูดผ่านกระจกเก เสียงที่ทำให้สันหลังเขากระตุกกูบจนเข่าซุ เงาทั้งหลายข้างหลังเริ่มขยับพลือ เหมือนฝูงคนในห้องมืดกำลังก้าวเข้ามาชี้ ใกล้ทุกขอ ทุกลมหายใจที่เขาพยายามดึงเข้าปอดกลับยิ่งตือ มือเย็นเฉียบอีกคู่แตะข้อศอก รัดเบาๆแน่นขึ้นทีละนี้ จนเส้นเลือดบริเวณลำคอตึงกลา ในความมืดนั้นเขารู้สึกได้ถึงปลายบางอย่างลูบผ่า ช้า ลากลงตามแนวไหปลาร้าที่สัตว์ เหมือนกำลังจะตรวจดูบางสิ่งใต้ผิวเนื้อลึกยี่ ปลายนิ้วเย็นที่ลูบผ่านผิวนั้นหยุดนี่ ราวกับพบสิ่งที่กำลังมอ เงารอบตัวค่อยๆหยุดขยับ ความกดดันที่บีบเข้ามาจากทุกทิศเริ่มคลา ชายชราฮึดหายใจลึก แม้ลมจะเข้าเพียงครึ แต่หัวใจเริ่มเต้นช้าน ไม่ใช่เพราะหมดแรง แต่เพราะบางอย่างกำลังคลายอำ ดวงตาเรืองแสงตรงหน้ากระพริบหาย ช้า เหมือนกำลังปล่อยเขาจากการจ้า เส้นผมที่เกาะแก้มถลายหลุดร่วงลงราวใบไอ มือเย็นที่รัดคอค่อยๆคอลอ แรงกดที่ไหล่ยกถอนออกเหมือนควันจะ อากาศไหลกลับเข้าปอดเขาทีละนะ เขารู้สึกถึงกลิ่นป่า กลิ่นดิน แทนกลิ่นประหลาดที่เคยบีบท้อ เงาทั้งหลายค่อยๆถอยกลัด ละลายเข้ากับความมืดรอบดอ เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านใบไม้ผลิ และเสียงเต้นเบาๆของหัวใจที่ยังไม่หยุด ชายชราก้มหน้า หลับตา ปล่อยให้ลมหายใจสุดท้ายของความหวาดกลัง ไหลออกจากอกเหมือนฝุ่นคอ เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ความมืดรอบตัวกลับกลายเป็นเพียงค่ำคืน ไม่มีเงา ไม่มีตาเรือ ไม่มีเสียงกระซิบที่เคยคลอเลื่อ มีเพียงเขา ยืนอยู่ท่ามกลางลมอ่อนที่พัดพาเช และในความเงียบงันนั้น เขารู้ว่า3 งานพิธีและ3 มื้ออาหาร ที่เขาหลีกเอ ไม่ได้เป็นเพียงข้อห่อ แต่เป็นสัญญาณที่เตือนเขามาตอละ ให้หันกลับไปหาแสง ก่อนที่ความมืดจะหวนมาทาบทับอีกครัด